สวัสดีค่ะ วันนี้ปูสายกินสายเที่ยวสายแล้วยังไม่ตื่น ก็จะพาทุกคนมาที่วัดดังแห่งเมืองนครปฐมนะคะ สายมูห้ามพลาดกันเลยนะคะ วัดนี้ อ่ะเรามาเริ่มประวัติโดยย่อกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ประวัติวัดใหม่สุประดิษฐารามนะคะ ชาวบ้านทั่วไปจะเรียกว่าวัดใหม่ค่ะ ส่วนชื่อเดิมนั้นชื่อว่าวัดใหม่ริมจวนค่ะ ทางด้านศาสนาได้สร้างวัดขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ และได้รับประกอบพิธีผูกพัทธสีมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะ เนื้อที่กว้าง แปด เมตร ยาว สิบหก เมตรเลยนะคะ วัดนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรเลย สายมูไม่ควรพลาดนะคะ เรียกว่ามูครบจบที่วัดนี้ที่เดียวเลยค่ะ ก็จะมีไอ้ไข่ ท้าวเวสสุวรรณ พระนอน หลวงพ่อสมปรารถนา พระราหู ช้างเอราวัณ เสด็จพ่อรอห้า ถ้ำพญานาค และรูปปั้นเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายวัดเลยค่ะ จะเน้นตกแต่งด้วยสีทองสวยงาม ถ้ามาวัดนี้นะคะ สามสิ่งที่ควรทำเลย คือ หนึ่ง กราบขอพรพระประธานภายในพระอุโบสถของวัดก่อนเลย ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ปิดทองคำเปลว ถวายปัจจัย ถวายสังฆทาน สอง ถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าทุกมุมทั้งสถาปัตยกรรมสวยงามเน้นสีทองสวยทุกมุมเลยค่ะ และสาม ให้อาหารปลาค่ะ ตรงนี้ก็จุดพีคเลยนะคะ เพราะว่าสายมูส่วนใหญ่จะมาขอพรตรงจุดนี้แล้วก็เสี่ยงเซียมซียักษ์กันค่ะ อ่ะ ส่วนตรงนี้เลย สำหรับสายมูทั้งหลาย ต้องมารอดตรงนี้ค่ะ ลอดเพื่อขอโชค ขอลาภ แล้วก็คลายทุกข์ คลายโศก คลายโรค คลายภัยออกไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพระนอนปางเสวยสุข ขนาดความยาว ยี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีทัาวเวสสุวรรณด้วยค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่สายมูก็จะมาขอพรกันเยอะมาก พระนอนปางเสวยสุข สง่ามากค่ะ สีทองเหลืองอร่าม เรามาขอพรกันเลยดีกว่านะคะ ก็ขอให้คนที่เห็นคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ งานสถาปัตยกรรมสวยงามมากค่ะทุกคน อ่ะแล้วนี่เลยความศักดิ์สิทธิ์มาขอพรตรงนี้ได้เลยค่ะ วัดดังวัดสวยแห่งนครชัยศรีก็หนีไม่พ้นวัดใหม่นี้นะคะ ตกแต่งสวยงามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะไปหมดเลยค่ะ มีคนมาขอพรแล้วก็สมหวังกลับไปหลายคนด้วยนะคะ และจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ พระสิวลีองค์ใหญ่ค่ะ สง่างามมากเลยค่ะ ณชารีตินะคะ สถาปัตยกรรมทุกมุมของวัดนี้สวยงามมากๆจริงๆค่ะ อ่ะแล้วสุดท้ายเลยนี่เลย หลังจากที่ปูเดินถ่ายรูปจนเมื่อยแล้วปูก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจที่ร้านนวด ซึ่งอยู่ในวัดเลยค่ะ ราคาถูกมาก แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย